ยอดเศรษฐีสวดมนต์กัน รุ่นมหาจักรพรรดิยอดรวยค่ะ กิจกรรมความเพียรวันนี้เป็นการสวดมนต์ครั้งที่หกแล้วนะคะ เรามาเริ่มสวดมนต์เจริญจิตภาวนากันเลยนะคะ บัดนี้ เป็นวันที่ แปด เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะนี้เป็นเวลา สิบห้านาฬิกา วันนี้เป็นวันที่ หก ข้าพเจ้าขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักวาเรสุ อัตตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชสะ สุนันตุสักขโมคคัง สักเคกาเมจารูเป คิริสิขรัตเต จันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจคาเม ตารุวนาคาหเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชลทลวิสเมยักขาคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา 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 บทที่สอง บทสวดบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสัง สาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ รัตนสูตร ยานีถภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเคสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสักกัจจะ สุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมตสัพเพ เมตตากโรธมานุสยาปชายะทิวาจรัตโตจะ หรันติเยภลิงตัสมานิเน รักข ถะอัปปมัตตายังกินจิวิตตังอิทะวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนาโนสมังอัตถิอัตตถาคเตนะอิทัมปิทุเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขะยังวิราคังอมตังปณีตังยทัสชคาปสักกยมุนีสมาหาสัสมาหิตาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยัมพุทธเสโทปริวัตยนี นะเยสุจิง สมาธิมานันตริกัญญะมัญหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชชติ อิทัมปิธัมเม รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคคะลาอัฏฐสตังปสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทิ ทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนามิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปตุปยุตตามนาสะ มนสาทัพ ทัพเหนะนิกามิโนโคตมสาสะนัมหิเตปัตติปัตตาอมยะอมตังวิไคยหารัฏฐามุทานิพุทิงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยะทินขลี ขลี ยะทินทคีโลปทวิงสิโตสียา จตุพพิ วาเตยิอสัมปกัมปิโยตทูปมัง สัปปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจจะปัสสติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทติสิตานิกินจาปิเตโหติสุสัพปมัตตา นะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหวสาทัสสนาสัมปทายะยสัสสุธัมมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิ วิจิ กิจฉิ ตัญจะสัพสีลัพพลังวาปิยทัตถิกินจิจตูหะปาเยหิจะวิปมุตโตชะจาทิทานานิอภัปโตกาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กินจาปิโสกัมมังกโรติ ปาปะกัง <coughs> กาเยนะวาจายุทะเจตสาวา อภัพโพโสตัสสะปะกิจฉทายะอภัพพตาทิฏฐปะทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะ สัจเจ สุวัตถิ โหนตุ วะนะ วะนะปะกุมเพ ยะถา พุสสิตะเค กิมหานะมาเส ปะฐะมัสมิง คิมเห ตะทูปะมัง ธัมมะวะรัง อะเทสะยิ นิพพานะคามิง ปะระมัง หิตายะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ วาโร วะรัญญู วะระโท วะราหะโร อนุตตะโร ธัมมะวะรัง อะเทสะยิ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภะวัง วิรัตถจิตตายติเก ภะวะสมิง เต ขีณพีชา อวิรุฬหิชันทา นิพพันติธีรา ยะถายัมปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ยาทีนะภูตานิ สมาคะตานิ ภุมมา นิวายานิวะ อันตะลิกเข ตถาคะตัง เทวะมะนุสสะปูชิตัง พุทธัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหนตุ ยานีทะภูตานิ สมาคะตานิ ภุมมา นิวายานิวะ อันตะลิกเข ตถาคะตัง เทวะมะนุสสะปูชิตัง ธัมมัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหนตุ ยานิทะภูตานิ สมาคะตานิ ภุมมานิวายานิวะ อันตะลิกเข ตถาคะตัง เทวะมะนุสสะปูชิตัง สังฆัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหนตุ บทที่สิบเก้า อาตานาติยปริตร บทย่อ สัพพะโรคะวินิมุตโต สัพพะสันตาปะเวชชิโต สัพพะเวระมะติกกันโต นิพพุโต จะ ตุวัง ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง บทที่สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา คะยาหัง คะยายัง วิหะระติ คะยาสีเส สัทธิง ภิกขุสหัสเสนะ ตัตระโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ สัพพัง ภิกขะเว อาทิตัง กิญจะ ภิกขะเว สัพพัง อาทิตัง จักขุง ภิกขะเว อาทิตัง รูปา อาทิตา จักขุวิญญาณัง อาทิตัง จักขุสัพผัสโส อาทิโต ปัมปิตัง จักขุสัพผัสสะปัจจะยา อุปัชฌะติ เวทะยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อะทุกขะมะสุขังวา ตัมปิ อาทิตัง เกนะ อาทิตัง อาทิตัง ราคะขินา โทสักขินา โมหักขินา อาทิตัง ชาติ ยาชาระมะเนนะ โสเกหิ ปะริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมะนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตันติ วะทามิ โสตัง อทิตตัง สัททา อทิตตา โสตวิญญาณัง อทิตตัง โสตสัพโพ อทิตโต ยัมปิทัง โสตสัพพัสสะปัจจยาอุปัชฌติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัมปิ อทิตตัง เกนะอทิตตัง อทิตตัง ราคัคคินา โทสักขินา โมหัคคินา อทิตตัง ชาติยา ชารามรเนนะโสเก หิปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อทิตันติวทามิ ฆานัง อทิตัง คันธา อทิตตา ฆานวิญญาณัง อทิตัง ฆานสัพพโส อทิโต ยัมปิทัง ฆานสัพพัสสะปัจจยาอุปัชฌติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ยัมปิ อทิตัง เกนะอทิตัง อทิตัง ราคัคคินา โทสักขินา โมหัคขินา โทสักขินา โทหัคขินา อทิตัง ชาติยา ชารามรเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โหมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อทิตันติวทามิ ชิวหา อทิตตา รสา อทิตตา ชิวหาวิญญาณัง อทิตัง ชิวหาสัพพโส อทิตโต ยัมปิทัง ชิวหาสัพพัสปัจจยาอุปัชฌติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ยัมปิ อทิตัง เกนะอทิตัง อทิตัง ราคัคคินา โทสักขินา โมหัคขินา อทิตัง ชาติยา ชารามรเนนะโสเก ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อทิตันติวทามิ กายโย อทิโต โผฏฐัพพา อทิตตา กายวิญญาณัง อทิตัง กายสัพพโส อทิโต ยัมปิทัง กายสัพพัสสะปัจจยาอุปัชฌติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ยัมปิ อทิตัง เกนะอทิตัง อทิตัง ราคัคคินา โทสักขินา โมหัคขินา อิทิตัง ชาติยา ชารามรเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมหัสเสหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อทิตันติวทามิ มโน อทิโต ธัมมา อทิตา มโนวิญญาณัง อทิตัง มโนสัพพโส อทิโต ยัมปิทัง มโนสัพพัสสะปัจจยา อุปัชฌติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ยัมปิ อทิตัง เกนะอทิตัง อทิตัง ราคัคคินา โทสักขินา โมหัคขินา อทิตัง ชาติยา ชารมรเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อทิตันติวทามิ เอวังปัสสะ ภิกขเว สุตวา อริยสาวโก จักขุสมิงปิ นิพพินทติ รูเป สุปิ นิพพินทติ จักขุวิญญาเนปิ นิพพินทติ จักขุสัมผัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทัง จักขุสัพพัสสะปัจจยาอุปัชฌติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ โสตัสมิงปิ นิพพินทติ สัทเทสุปิ นิพพินทติ โสตวิญญาเณปิ นิพพินทติ โสตสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทังโสตสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปิ นิพพินทติ ฆานัสมิงปิ นิพพินทติ คันเทสุปิ นิพพินทติ ฆานวิญญาเณปิ นิพพินทติ ฆานสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทังฆานสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปิ นิพพินทติ ชิวหายาปิ นิพพินทติ ระเสสุปิ นิพพินทติ ชิวหาวิญญาเณปิ นิพพินทติ ชิวหาสัพเพสัพพเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทังชิวหาสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปิ นิพพินทติ กายัสมิงปิ นิพพินทติ โผฏฐัพเพสุปิ นิพพินทติ กายวิญญาเณปิ นิพพินทติ กายสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทังกายสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปิ นิพพินทติ นมัสมิงปิ นิพพินทติ ธัมเมสุปิ นิพพินทติ มโนวิญญาเณปิ นิพพินทติ มโนสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทังมโนสัพพัสสปัจจยาอุปัชชติ เวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุ อทุกขมสุขังวาตัสมิงปิ นิพพินทติ นิพพินทังวิรัชชติวิราคาวิมุจติวิมุตตัสสมิงวิมุตตเมติญาณังโหติ ขีณาชาติวุสิตังพรัหมจริยังกะตังกรณียังนปรัง อิทัตตายติปชานาตีติอิทะมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุงอเมสติอมินอิมินอิมินอิมัสมินจะปนะเวยะ กรณวัสมิงพันยมาเนตัสสะภิกขุสหัสสัสสะอนุปาทายะอสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ บทที่สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตเนมิกทาเย ตัตระโคภควา ปัจจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะทิทัง ภิกขเวอัตตาภอภวิสสะนะยะนะยิทังรูปังอาพาทายะสังวัตติสังวัตเตยะ ลัพเพถะจะ รูเป เอวังเมรูปัง โหตุ เอวังเมรูปัง มะโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขุ ภิกขเว รูปังอนัตตา ตัสมารูปัง อาพาธายะ สังวัตติ นะจะ ลัพภติรูเป เอวังเมรูปัง โหตุ เอวังเมรูปัง มาโหสีติ เวทนาอนัตตา เวทนาจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวัส อภวิสสะ นะยิทัง เวทนาอาพาธายะ สังวัตเตยะ ลัพเพถะจะ เวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว อนัตตา ตัสมาเวทนาอาพาธายะ สังวัตติ จะนะจะลัพภติเวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตา สัญญาจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสะ นะยิทัง สัญญาอาพาธายะ สังวัตเตยะ ลัพเพ ลัพเพถะจะสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สัญญาอนัตตา ตัสมาสัญญาอาพาธายะ สังวัตติ นะจะลัพภติสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตา สังขาราจะหิทัง ภิกขเว อัตตาอภวิสสังสุ นะยิทัง นะยิทัง สังขาราอาพาธายะ สังวัตเตยุง ลัพเพถะ จะสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สังขาราอนัตตา ตัสมาสังขาราอาพาธายะ สังวัตตันติ นะจะลัพภติสังขาเรสุ เอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังอนัตตา วิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเว นัตอัตตา อภวิสสะ นะยิทัง วิญญาณังอาพาธายะ สังวัตเตยะ ลัพเพถะจะวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว วิญญาณังอนัตตา ตัสมาวิญญาณังพันธา พันอาพาธายะ สังวัตติ นะจะลัพภติวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิงมัญญะถะ ภิกขเวรูปัง นิจจังวาอนิจจังวาติ อนิจจัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขัง วิปะระวิปริณามธัมมัง กัลลังนุตัง สมนุปัสสิตุง เอเตตัง มะมะ อโสหะมัสมิ เอโส เมอัตตาติโนเหตัง ภันเต ตังกิงมัญญถะ ภิกขเว เวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเต ยัปปะปะยัปยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังเมอโหสหัส เอตัง มะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเอเหตังภันเต ตัง ตังกิงมัญญถะ ภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขัง วาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติ โนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะ ภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาอาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาสุขังวาติ ทุกขังภัมอุมทุกขังภันเต ยัปปนานิจจังทุกขังวิปาริณามธัมมังกัลลังนุตัง สมนุปัสสิตุงเอตังเม มะมะโอโสสห โอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ขออนุญาตสวดมนต์ต่อนะคะ วันนี้เป็นวันที่ แปด มกราคมค่ะ วันนี้เป็นการสวดมนต์ครั้งที่ หก นะคะ ขออนุญาตสวดมนต์ต่อค่ะ ตังกะตังกิงมัญญถะ ภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจัง วาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขัง ภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตัสมาหิภิกขเวยังกินจิรูปังปตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉัตตังวาพหิทธาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันดุยันทูเรสันติเกวาสัพพังรูเปเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติอเมวตัง ยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะ ทัตทัพพังยากาจิเวทนาอตีตานาคเตนาคตะปัจจุปันนาอัจฉัตตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวานีวาหีนาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวาสัพพาเทวนาเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญาจะทัตทัพพัง ยากาจิสัญญา อตีตานาคตปัจจุปันนา ชัตต อัจฉัตตาวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวายาทูเรสันติเกวา สัพเพสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสสมิ นะเมโสอัตตาติ อะเวเมตัง ยถาภูตังสัมมปัญญายทัพ ยะทัตถัพพัง เยเกจิสังขารา อตีตานาคตปัจจุปันนา อัจฉัตตาวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีวา ปณีตาวา เยทูเรสันติเกวา สัพเพสังขาราเนตังมะมะนะเนโสหมัสสมิ นะเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถัพพัง ยังกิญจิวิญญาณัง อตีตานาคตปัจจุปันนัง อัฏฐ อัจฉ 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 ชัตตัง อัจฉัตตังวา พหิทธาวา โอฬาริกังวา สุขุมัง วา หีนังวา ปณีตังวา ยันทูเรสันติเก เอวังสัพพัง วิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสสมิน เนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถัพพัง เอวังปัสสัง ภิกขเวสุตวา อริยสาวโกรูปัสมิงปิ นิพพินทติ เวทนายปิ นิพพินทติ สัญญายปิ นิพพินทติ สังขาเรสุปิ นิพพินทติ วิญญาณสมิงปิ นิพพินทติ นิพพินทังวิรัชชติ วิราคาวิมุจจติ วิมุตตัสสมิง วิมุตตมีติญาณังโหติ ขีณาชาติสุ ภุสิตัง พรัหมจริยัง กตังกาลิ กาลนียัง นาปรังอัฏฐตายาติปชานาตีติ อิทัมโวจะ ภควา อัตตมนาปัจจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิยัง อภินันทุง อิมัสมิงจะปนะเวยากรณสมิง ภัญญา มาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะ อาสเวหิจิตตานิวิมุจจิงสูติ